นะครับแล้วก็ต้อนรับท่านผู้แก่ศิษย์เก่านะครับพ่อแม่ศิษย์เก่านะครับ ที่มาในวันนี้ก้าวมาก็ได้รับเกียรติจากที่ นี่นักเรียนหมดเลย นะครับพี่น้องอีกท่านหนึ่งนะครับเลย นะครับก็จะถึงนั้นก็จะ นะครับด้วยกับคณะก็เดินทางมาถึงในบริเวณงานเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็ขอเป็นตัวแทนครับของพี่น้องชาวดารุสลามชาวท่าทองใหม่ได้แสดงความยินดีนะครับกับท่านอธิบดีดรธงชัย ปิติเศรษฐ ตอนนี้ท่านก็ได้รับอีกหนึ่งตำแหน่งนะครับนั่นก็คือประธานสมาพันธ์คณะกรรมการอิสลามประจำ ยินดีต้อนรับนะครับถึงพี่น้องของพวกเราด้วย สำหรับท่านประธานคณะกรรมการคณะกรรมการอิสลามประจำจังหวัดคนปัจจุบันทางนะครับของการศึกษานะครับในทุกๆโรงเรียนเอกชนสอนศาสนาอิสลามของเราท่านได้สนับสนุนนะครับไม่เคยทิ้งนะครับในเรื่องของการเรียนนะครับเพราะว่าการเรียนนั้นเป็นสิ่งสำคัญมากๆกับบุตรหลานของเรานะครับโดยเฉพาะแล้วการเรียนศาสนานะครับก็ขอกล่าวคำว่าอะลันวะซะลันนะครับยินดีต้อนรับนะครับแทนพี่น้อง ชาวท่าทองใหม่นะครับแทนครอบครัวดารุสลามวิทยานะครับที่วันนี้ท่านได้ เกียรติมาเป็นประธานในพิธีเปิดนะครับพร้อมด้วยกับรองประธานคณะกรรมการอิสลามประจำจังหวัดนะครับท่านเลขานุการประธานคณะกรรมการอิสลามประจำจังหวัดที่เดินทางมาเยี่ยมพวกเราในค่ำคืนนี้ด้วยนะครับก็ขอกล่าวอะลันวะซะลัน พี่น้องที่เพิ่งจะมาถึงนะครับก็เรียนเชิญที่โรงเลี้ยงน้ำชานะครับที่ได้นะครับแล้วก็จุดรับบริจาคก็อยู่ที่จุดต่างๆภายในงานนะครับวันนี้ท่านประธานคณะกรรมการอิสลามประจำจังหวัดนะครับก็ได้มาถึงเป็นที่เรียบร้อยแล้วอย่างที่ผมบอกไปก่อน
กับผมนายอับดุลกอนีสายวารี ซึ่ง เป็นตัวแทนของคณะผู้บริหารคณะครูโรงเรียนดารุสสลาม ซึ่งอยู่คู่กับดารุสสลามมาตลอด วันนี้รู้สึก ดีใจและต้อง ขอขอบคุณ ทุกท่านที่มาร่วมงาน ยี่สิบ ปีดารุสสลาม วันนี้ ท่านที่มา ในวันนี้จะเห็นความเปลี่ยนแปลงของดารุสสลาม ตัวอาคารสถานที่ ที่ท่านเห็นอยู่นี้ ก็ไม่สำคัญเท่ากับ นักเรียนหรือว่าตัวผู้เรียนหรือว่า คนทรัพยากรมนุษย์ วันนี้ ผมรู้สึกตื้นใจ นะครับ แล้วก็อยากจะบอก กับผู้ที่มาร่วมงานในครั้งนี้ จังหวัดสุราษฎร์ของเรา ซึ่งมีความจำเป็นอย่างมากที่จะต้องพัฒนาบุคลากรทางด้านศาสนา ให้มีคุณภาพและให้มาก ทัดเทียมกับจังหวัดอื่นๆ ไม่ว่าจะเป็นจังหวัดนครศรีธรรมราชกระบี่ พังงาภูเก็ตเพราะจังหวัดสุราษฎร์ของเรานี่ ขาด นักวิชาการทางด้านศาสนามาก นะครับ ดังนั้นต้อง พัฒนา ดารุสลามก็เป็นส่วนหนึ่งที่จะช่วยพัฒนาบุคลากรเหล่านี้ สู่สังคม ให้มีคุณภาพ และให้ทัดเทียมกับ พลโลก นะครับซึ่งเป็น หลักที่สำคัญมากเราจะเห็นได้ว่า ขณะนี้ ในโลกของเราโดยเฉพาะเราเฉพาะประเทศไทยของเรานี่คนยังขาดคุณธรรม มากและก็เยอะด้วยจึงทำให้เกิดปัญหาในระดับชาติในขณะนี้ กับผม ในนามตัวแทนดารุสลาม ก็ต้องขอต้อนรับและก็ฝากฝังสิ่งเหล่านี้ไปยัง ผู้ที่ สนับสนุนเกี่ยวกับการศึกษาและก็พัฒนาเยาวชนของเรานี่ให้มีคุณภาพและก็อยู่ ในร่องรอย ในอันอิสลาม และก็เป็นที่รักของพระผู้เป็นเจ้าดังชื่อของฮัจญีฮะบีบุลลอฮ์นะครับดังนั้นวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณท่าน มาณโอกาสนี้อย่างสูงนะครับ
การจัดงาน ยี่สิบ ปี รวมน้ำใจดารุสสลามครั้งที่ สิบสี่ เป็นการจัดงานประจำปีของโรงเรียนดารุสสลามวิทยา ที่กำหนดให้มีกิจกรรมเพื่อรวมตัวศิษย์เก่า พบปะชุมชนและส่งเสริมการเรียนรู้นอกห้องเรียน ของนักเรียนแต่ ระดับชั้นผ่านการแข่งขันทักษะ
กับผมฮัจญี ฮาบีบุลลอฮ์ปิติเศษประธานคณะกรรมการอิสลามจังหวัดสุราษฎร์ธานี มีความยินดีและรู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ได้รับเชิญมาเป็นประธานในพิธีเปิด งาน ยี่สิบ ปี รวมน้ำใจสู่ดารุสครั้งที่ สิบสี่ ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ในค่ำคืนนี้ การศึกษาเป็นสิ่งสำคัญและจำเป็นสำหรับทุกคน ไม่เฉพาะใครกลุ่มใดกลุ่มหนึ่งเท่านั้น การศึกษามีเป้าหมายเพื่อการพัฒนาด้านความรู้ความสามารถแขนงต่างๆ ส่งเสริมเชื่อมโยงและสัมพันธ์ในการดำเนินชีวิตของมนุษย์ อย่างมีคุณภาพ ทั้งนี้ทั้งนั้นการศึกษาไม่ได้ทำให้มนุษย์เกิดความรู้ด้านสติปัญญาเพียงอย่างเดียว แต่ยังผลให้เกิดบุคลิกภาพที่ดี มีจิตวิญญาณสร้างเสริมคุณธรรม จริยธรรมให้เกิดขึ้นแก่บุคคลนั้นๆด้วย จากคำกล่าวรายงานของประธานจัดงานข้างต้น ได้แสดงให้เห็นถึงวัตถุประสงค์ที่มุ่งส่งเสริมสนับสนุน พร้อมทั้งเปิดโอกาส ให้ผู้เรียนได้พัฒนาคุณภาพของตนเอง ทั้งความรู้ ความสามารถเชิงวิชาการ และทักษะกระบวนการในประกอบวิชาชีพ ซึ่งเป็นฐานในการดำเนินชีวิตประจำวันของตนเอง ผมประธานกรรมการอิสลามจังหวัดสุราษฎร์ธานี ก็เป็นคนสุราษฎร์นะ เป็นคนตำบลภูมิเรียง อำเภอไชยา จังหวัดสุราษฎร์ธานี ป้ากับมะ ป้าผมก็เป็นชาวประมงนะครับ ก็เรียนที่โรงเรียนวัดโพธาราม แล้วก็โรงเรียนวัดภูมิเรียง ไปต่อที่โรงเรียนสันติราชวิทยาลัยที่กรุงเทพมหานคร แล้วก็ ที่จริงแล้วการเรียนเนี่ย ต้องเรียนคือผมมองว่าผมเองมีโอกาสได้เรียน กุรอาน แล้วก็ ไม่ได้มีโอกาสเรียนฟัดดูอีน แล้วก็ไม่ได้โอกาสเรียนที่มีโรงเรียนศาสนานะครับ ทีนี้มาที่นี่โรงเรียนนี้ มีทั้งสายสามัญแล้วก็สายศาสนา แล้วอยู่ในตำบลนะครับ การไปเรียนข้างนอกเนี่ยก็ต้องอยู่ห่างพ่อแม่ แต่ถ้าเรามาเรียนที่โรงเรียนที่มีสองสาย นะครับ โรงเรียนที่มีสองสายเนี่ย ก็คือสายศาสนาแล้วก็สาย สามัญเนี่ย คือผมมีหลานแล้วกัน <laughs> มีลูกคือเขาก็เรียนมีการเลือกระหว่างเรียนโรงเรียนดีที่สุดที่กรุงเทพมหานครหรือโรงเรียนที่ สองสายนะครับทางครอบครัวผมปัจจุบันก็ต้องเรียกโรงเรียนสองสายนะครับ เพราะจริงๆแล้ว เราจะเรียนไปสูงแค่ไหนก็ตาม ก็ต้องกลับมาเรื่อง ศาสนานะครับ เพราะฉะนั้นการเรียนสองสายเนี่ยที่จริงแล้วการประสบความสำเร็จในดุนยานั้น หรือจะสำเร็จประสบความสำเร็จในอาคิเราะห์นั้น ต้องเริ่มต้น ที่ การศึกษานะครับ เพราะฉะนั้นการที่เราได้เรียนควบคู่ทั้งสายสามัญและก็สายศาสนาเนี่ย ผมมองว่าเป็นสิ่งที่ดีมาก ก็หวังว่าโรงเรียนดารุส ก็จะเป็นโรงเรียนหนึ่งที่สามารถสอนให้เยาวชนเรา ได้เรียนศาสนาคู่สามัญหวังว่าจบมัธยมศึกษาปีที่หกแล้วก็สามารถเป็นผู้นำละหมาด แล้วก็สามารถละหมาดสามารถเป็นผู้นำครอบครัวได้ นะครับป้ากับมะเขาก็หวังไว้อย่างนั้น แต่ท่านจะประสบความสำเร็จในสายสามัญได้อย่างไรนะครับ การเรียนเนี่ยเป็นเรื่องของความอดทนนะครับว่าจะจบแต่ละภาคแต่ละเรื่องเนี่ย ก็ต้องใช้ความอดทนแต่ละขั้นตอนเราต้องสนใจการศึกษา ผมเนี่ยก็ไม่ได้จบแล้วม หก นะครับพอดีมอไซค์ล้มตอนม สาม แล้วก็ ความจำก็ไม่ค่อยดี นะครับว่าจะเรียนได้อีกทีก็เรียนที่มหาลัยรามคำแหง นะครับ เรียนไปสี่ปีเพิ่งได้หกสิบหกหน่วยกิต ซึ่งซึ่งตอนนั้น การเรียนของผมก็ค่อนข้างจะจะจำลำบากแต่เมื่อเข้าสู่ปีที่สี่ที่ห้าที่หกผมก็เรียนสองปีจบบัญชี เพราะนั้นเรารู้ว่าเราเพื่อนเราจบไปตั้ง สามสี่ ปีแล้ว เพราะนั้นทุกขั้นตอนต้องมีความอดทน ผมได้เรียนรู้ว่า ผมเรียนสอบบัญชีสองปีจบนะครับ เพราะนั้น พวกเราที่เรียนดารุสลาดารุสลามใช่ไหม อันนี้สามารถเรียนรามคำแหงได้นะครับ เราเรียนรามคำแหงเหมือน เหมือน จะปรับปรุงตัวเรานะครับต้องต่อสู้ให้เรียนจบท่านถ้าสอบเอนทานได้อะไรได้ก็เป็นเรื่องที่ดีแต่ท่านต้องตั้งใจตั้งแต่มศสี่มสี่นะปัจจุบันมสี่ นะต้องสามปีนั้นท่านถ้าอยากเข้ามหาลัยดีๆท่านก็ต้องเรียนนะครับแต่อิสลามเราก็ต้องอยู่กับเราไป นะครับการเรียนที่ทางภาคบังคับอิสลามน่าจะมีการเรียนการสอนแล้วก็ถ้าจบม หก ก็ผมมั่นใจว่าเราสามารถดูอาได้เราสามารถละหมาดได้แล้วก็เราสามารถที่จะปฏิบัติตามหลักของอิสลามได้ ซึ่งเป็นสิ่งจำเป็น แต่ในเรื่องของภาคสามัญเนี่ยท่านจะประสบความสำเร็จก็ต่อเมื่อท่านผ่านวิกฤต หรือผ่านความอดทนเพราะว่าคนเราไม่ผ่านวิกฤตไม่ผ่านความอดทนเนี่ยเมื่อท่านสุขสบายเกินไปเมื่อเจอวิกฤตท่านก็จะพ่ายแพ้เพราะฉะนั้นทุกขั้นตอนที่เราเรียนก็เพื่อให้เยาวชนเราได้ผ่านวิกฤตนั้น เอ่อถ้าเยาวชนเราไปเลือกยาเสพติดก็จบนะครับ ในดุนยานี้ท่านก็อยู่แค่นั้นท่านจะไปคิรัตอย่างไร ผมเป็นคนหนึ่งนะที่สมัยนั้นไปเรียน รุ่นพี่ หลายคนหรือรุ่นน้องหลายคนที่ยุ่งเรื่องยาเสพติดบัดนี้ ก็คนเหล่านั้นก็เสียชีวิตแล้ว แล้วได้ทำอะไรไว้ที่ดุนยาแล้วจะไปคิรัตอย่างไรเพราะนั้นการที่เราเป็นเมื่อเราให้เกิดมาที่มาอยู่ที่ดุนยานี้ดุนยานี้เป็นเรื่องของความอดทนจริงๆ ท่านจะประสบความสำเร็จไม่ว่ายากดีมีจนเนี่ยเป็นโอกาสเท่าๆกันนะครับโอกาสในเรียนศาสนาโอกาสที่จะเรียนสายสามัญผมดูว่าเป็นโอกาสที่ดีของเยาวชนเรา ท่านต้องอดทนนะครับทุกขั้นตอนการจะสำเร็จหรือไม่อยู่ที่ตัวเราแล้วก็อยู่ที่สิ่งแวดล้อมครอบครัวโรงเรียน ครูบาอาจารย์ที่สั่งสอนเรามาก็มาส่งท่านได้ถึงม หก ท่านที่โรงเรียนนี้ที่เหลือท่านจะไปมหาลัยรามคำแหงไปเรียนกฎหมายไปเรียนบัญชีหรือมหาลัยราชภัฏหรือมหาลัยอื่นๆที่ที่มีในเมืองไทยนะครับบางคนบอกอยากเรียนหมอบางคนวิศวะบางคนผมว่า ทุกอาชีพนะดีหมด ผมเป็นนักบัญชี เรียนที่รามแล้วจบบัญชีนะครับเพราะนั้นเรามาจากบ้านนอกเมื่อเรียนจบบัญชีการทำงานเริ่มต้นก็ต้องอดทนเพื่อรู้จักผู้คน เรารู้จักเราต้อง อดทนที่จะแสดงความสามารถเราอดทนที่จะเจอ ปัญหาต่างๆวันหนึ่งผมวันนี้ก็ได้รู้จักผู้คนในกรุงเทพมหานครค่อนข้างเยอะที่ประสบความสำเร็จในด้านทางธุรกิจ เพราะฉะนั้นทุกคนมาจากความอดทนทั้งนั้นถึงจะประสบความสำเร็จนะครับแต่สิ่งหนึ่งที่จะไม่ได้เลยก็คืออิสลาม ถ้าท่านไม่เริ่มต้นกุรอานตั้งแต่วันนี้ถ้าท่านไม่เรียนอิสลามตั้งแต่วันนี้การที่อายุมากไปแล้วการกลับมาเนี่ยเป็นเรื่องยากมากเพราะ ภาษาอาหรับเนี่ยเป็นภาษาที่ที่ค่อนข้าง จะต้องศึกษาตั้งแต่วัยเด็กนะครับเมื่อศึกษาแล้วสิ่งที่เราจะจดจำไปสิ่งที่เราจะเรียนรู้ไป การละหมาดต้องเรียนกุรอาน ให้จบท่านจะละหมาด เพราะว่าในรุกุลอิสลามเรามีหลักตรงนี้นะครับซึ่งห้าข้อผมก็หวังว่าผมเองก็ไม่ได้จบมาสายศาสนา สิ่งหนึ่งที่ปฏิบัติก็คือรุกุลอิสลามห้าข้อนะครับแล้วสิ่งสำคัญคือการละหมาด ผม ได้ถูกคัดเลือกเป็นประธานอิสลามจังหวัดสุราษฎร์ธานี ชื่อเสียงมันแค่วันหนึ่งก็ต้องจากเราไป ตำแหน่งก็ต้องจากเราไป แต่ที่อยากให้พี่น้องเรารับรู้ว่า อะไรคือสกาด อะไรคือสะดอกะ อะไรคือวะกัฟ สามข้อนี้เป็นเรื่องเมื่อเราทำแล้วเราไม่ต้องแบกมันเลย มันจะอยู่กับเราจนถึง วันที่เราลาจากดุนยานี้แล้วมันจะอยู่กับเราในวันอาคิเราะห์ ในโลกอาคิเราะห์ต่อไปเพราะฉะนั้น ผมมายืนอยู่เวทีนี้ ผมเริ่มทำงานผมก็เริ่มมองความเป็นตัวตนของอิสลาม แล้วก็พยายามที่จะ เข้าใจและเข้าถึงว่า สิ่งที่เราควรทำเมื่ออยู่ในดุนยานี้เพื่อมีทุนรอนในวันอาคิเราะห์คืออะไร วันนี้โรงเรียนได้จัดงานขอให้พี่น้องทุกคนนะครับ เยาวชนเราต้องการ ที่จะได้มีที่เรียน ที่ดีมีครูที่ดี วันนี้ก็ขอให้พี่น้องเราให้เข้าใจถึงสามข้อนั้น ท่านการบริจาค ไม่ใช่เป็นเรื่องที่หนักแต่อัลเลาะห์จะทรงตอบแทนริสกีท่านมากมาย ผมมีความเชื่อมั่นและศรัทธาว่าการขอริสกีจากพระองค์อัลเลาะห์นั้น ต้องทำตามหลักคำสอนของอิสลาม ถ้าท่านเนียดใหญ่จะต้องถูกทดสอบใหญ่ การถูกทดสอบนั้นเห็นไหมทุกขั้นตอนจะต้องอดทน ท่านผ่านการทดสอบอะไรก็ตาม ในโลกนี้ไม่มีมนุษย์ไหนที่ทำได้เหนือจากอัลเลาะห์แล้ว ก็ขอฝากพี่น้อง มุสลิมเราทุกท่านนะครับแล้วเราอยู่ในพาหุสังคมวัฒนธรรมนะครับเพราะฉะนั้นการเรียนการสอนเราก็ต้องเข้าใจว่าเราอยู่ในสังคมพหุวัฒนธรรม ผมไปเรียนที่กรุงเทพเนี่ย มีเพื่อนเป็นมุสลิม น้อยมาก นะครับแล้วก็เป็นเพื่อนพุทธคริสต์อะไรเยอะเพราะฉะนั้นในสังคมนี้เรามีมุสลิมเยอะแต่เราต้องไป ที่จะต้องอยู่ร่วมกับสังคมวัฒนธรรมเพราะฉะนั้น การเรียนการสอนก็ต้องเอ่อเข้าใจแล้วสุราษฎร์เรานะครับมีมุสลิมไม่ถึง สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเราก็ขอบคุณท่านอาจารย์ ที่ได้มาร่วมประสิทธิ์ประสาทวิชาในด้านอิสลามและก็ด้านศาสนาสามัญ สุราษฎร์เราเป็นชุมชน ชาวเลและก็ชุมชนชาวสวน ก็หวังว่าพวกเราจะร่วมมือร่วมใจกัน ให้มีการเรียนการสอนกุรอานให้มีการเรียนการสอนฟัดดูอีนแล้วก็ให้ เยาวชนของเรา ได้เข้าถึงหลักแห่งศาสนา
ขออนุญาตเรียนเชิญท่านอาจารย์มุตตะและหมัดครับผู้จัดการโรงเรียนดารุสลามวิทยาได้มอบของที่ระลึกให้กับท่านประธานในพิธีขออนุญาตเรียนเชิญครับบริหารโรงเรียนได้ถ่ายภาพร่วมกันเป็นที่ระลึกนะครับ ตอนนี้ท่านประธานก็ได้มอบเงินสนับสนุนการจัดงานในครั้งนี้ขอเสียงปรบมือดังๆอีกครั้งนึงครับ ซึ่งจากปีเดียวนะครับ ยี่สิบ ปีดารุสลามนะครับเพราะว่าปีหน้าในยี่สิบเอ็ด ปีครับ ตบมือได้ครับตบมือได้ครับ นางสาวนันทัศพรหวานกเกษมครับ นางสาวฮามิดะดอกเหมครับ นางสาวฮายาตีศรีสะอาดครับ นางสาวสุกัญญายิมิเด่นครับ และนายรักปีพัฒน์ใยมณีครับ เดี๋ยวรับเสร็จยืนด้านหลังก่อนนะครับเดี๋ยวเราได้ร่วมกันถ่ายภาพเป็นที่ระลึกทั้งสิบคนครับ
อืมเอาผู้ชายคนเดียว อ่า เอาว่าหนึ่งเดียวเลยนะ
อยู่แล้วนะครับ
<laughs>
เดี๋ยวหลังจากชุดคณะกรรมการอิสลามประจำจังหวัดเสร็จก็
จากการศึกษาต้องมาหน่อย มาเรียนรู้ด้วย
จะเป็น
มีหะดีษทั้งมีนะ ไม่ได้เจาะจงสำหรับคนมุมินคนที่ศรัทธาคนที่พูดไม่ดีอะไรต่างๆทำให้เราปลอดจากการจากเหตุภัยร้ายต่างๆ อะไรเท่าไหร่ครับ เจ็ดร้อยบาท หนึ่งบาทที่เราบริจาคนะครับเราว่ากัน แต่อินชาอัลลอฮ์ก็